สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยังไม่ตายนะ แล้วชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ มีจิตใจที่ดีขึ้น เมื่อได้ทราบข่าวของคุณศรีสุวรรณจรรยาโดนกองปราบ จับ ในข้อหาไปตบทรัพย์อธิบดี คมข้าวหรืออะไรเนี่ย นะ ทั้งๆที่เขาหายเงียบไปนานนะ เขานึกว่าแกจะปล่อยวางแล้วนะ ไม่ปล่อยวางนะ ก็ฝากข้อความผ่านคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับซึ่งเป็นคู่ซี้ของคุณชูวิทย์แล้วก็เป็นอาจารย์นะของคุณชูวิทย์นะในการเป็นสื่อมวลชนในการเป็นพิธีกร ตอนนี้ก็อยู่ที่สกอตแลนด์นะ ลั่นขอเรียกร้องความยุติธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้แสร้ง ทำดีเพื่อสังคมก่อนจะหลับตาในดินแดนความสุข <laughs> สรยุทธ์ก็มาให้ข่าว ว่าที่คุณชูวิทย์ชูวิทย์อะ โพสต์ ถึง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 สรยุทธ์อะสรยุทธ์ก็มามามาบอกต่อเอาข่าวมาบอกต่อ ถึงแม้ผมใกล้จะไปดินแดนแห่งความสงบ ผมยังเรียกร้องความยุติธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้เสแสร้งทำ ดีเพื่อสังคม ในชีวิตของผมถูกคนกลั่นแกล้งสารพัด แม้จะถึงวาระสุดท้ายแต่ผมยังยึดหลักชีวิตกับ สู้ของคู่กัน สักวันความจริงจะปรากฏไม่ว่านานสักเพียงใด ของแก๊ มันก็คือของแก๊วันยังค่ำโอ้โหอันนี้มันเป็นคำคมมันเป็นปรัชญามันเป็นสัจธรรมจริงๆครับของแก๊มันก็ต้องเป็นของแก๊วันยังค่ำ ร้องเรียนหวังเงินทองนี้เองมีหน้าเล่าเฝ้าร้องเรียน ขอความเป็นธรรมให้ผมก่อนจะหลับตาในดินแดนแห่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ แล้วได้แต่หวังว่าคงมีสักคนที่ยังคิดถึงผมบ้าง ไม่คนละครับก็คิดถึงหลายคน ผมก็คิดถึงคุณชูวิทย์นะครับคุณชูวิทย์ก็ อายุเท่าผมเกิดปีเดียวกับผม ผมอาจจะตายก่อนคุณชูวิทย์ก็ได้นะ มันไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ ความขัดแย้งของคุณชูวิทย์กับคุณสุวรรณเกิดกรณีที่ศรีสุวรรณร้องเรียนสวนชูวิทย์เนี่ย ที่ดินของชูวิทย์ที่ประกาศให้กทมเป็นพื้นที่สาธารณะขณะที่มีการยื่นอุทธรณ์คดีรื้อบาเบีย บริเวณสุขุมวิท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนนำมาสู่การลดโทษจำคุก ภายหลังปรากฏว่าสวนดังกล่าวไม่มีแล้วแล้วก็ได้ก่อสร้างเป็นอาคารสูงขนาดใหญ่จนพี่สงสัยวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่ามันเป็นสวนสาธารณะเอาไปทำอย่างอื่นได้ยังไง นะ ก็ ศรีสุวรรณก็ยื่นหนังสือถึงชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่า สอบถามเรื่องดังกล่าว เพื่อดำเนินการเรียกคืนที่ดินแปลงดังกล่าวกลับเป็นสวนสาธารณะหรือให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามครรลองของกฎหมาย นั่นแหละไปแหย่เขาก่อนเนี่ย คุณศรีสุวรรณก็ทำให้ประชาชนนะให้มีสวนสาธารณะใช้จริงๆเขาเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศเลยนะเขาเรียกร้องต่างๆเยอะแยะมากมายพรรคหลายพรรคโดนยุบก็เพราะเขา นักการเมืองหลายคน ก็มีปัญหาก็เพราะเขา อะจริงๆแล้วศรีสุวรรณก็ออกมาบอกว่าเขาโดนกลั่นแกล้งนะ คิดดูศรีสุวรรณไม่สนใจเงินนะ มีคนน่ะเอาเงินใส่ถุงอ่ะไปแขวนไว้หน้าบ้านอ่ะ ไอ้คู่แข่งเงินติดล้อนะนี้เงินติดรั้ว ไปแขวนไว้เหมือนกับแขวน แบบแขวน ข้าวสารอาหารแห้งตอนสมัยโควิดเลย เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านหน้าบ้านกลัวติดโควิดก็ไปแขวนไว้เงินตั้งห้าแสนบาทอ่ะ แล้วปรากฏว่าเมียก็ไม่รู้ก็เดินมาหยิบ ไปแล้วก็ไปส่งให้ผัวผัวเห็นเป็นเงินผัวแบบรังเกียจเงินมากไอ้มันยังไงวะห้าแสนมาให้กูทำไมวะ ก็เลยไม่สนใจเงินเลยนะ ก็เงินไป โยนทิ้งข้างบ้านโอ้โหแสดงว่าเขาเป็นคนดีจริงๆเงินห้าแสนเขาไม่สนเขาสามารถโยนทิ้งข้างบ้านได้ เสียดายถ้าผมอยู่แถวนั้น โอ้โหก็เก็บมาก็ดีเนาะ นี่แหละครับเขาโดนกลั่นแกล้งนะ อ่ะจริงๆเขาจะออกมาประกาศเลยว่าเขาโดนกลั่นแกล้ง แต่ทำไมคนทั้งประเทศ ส่วนใหญ่ของประเทศนะกลับชอบกลับดีใจอ่ะ คุณศรีสุวรรณโดนจับอ่ะทำไมไม่มีคนออกมาเข้าข้างคุณศรีสุวรรณไม่ออกมาปกป้องคุณศรีสุวรรณเลยเพราะเขาบอกเขามีแฟนคลับเป็นล้านๆนะ ขอให้แฟนคลับเชื่อมั่นในตัวเขา แล้วหายไปไหนหมดว่าแฟนคลับเป็นล้านๆน่ะ ผมจะบอกให้นะครับในโลกโซเชียลมันไม่ใช่โลกของจริงหรอกมันโลกของปลอม อย่าไป เอายอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามหาเหวอะไรเลยมันของปลอม มันเป็นโลกเสมือนจริง จริง บางครั้งเขามาดูเรานะเขาก็ไม่ได้ชื่นชมเราหรอกมาดูเพื่อจะหาเรื่องด่าเรา ผมเพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยว่าเอ้ยผมก็เป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนกันนะ ผมก็เป็นคนดังเหมือนกันนะเพราะมีคนเอาผมมาไปแขวน ในเพจของเขาแล้วมีคนด่าผมเยอะมากคือด่าแบบรู้จักผมด้วยไง เอาด่าแบบมีข้อมูลนะผมเอ้ยอะไรวะเฮ้ยกูดังแล้วเหรอวะกูเป็นยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆเป็นยูทูบเบอร์กระจอกงอกง่อย เออแล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐาน อะไรมาเลยไม่ได้มี แบ็ค ไม่ได้มี เป็นรัฐมนตรีไม่ได้แบ็คเป็นพรรคการเมืองไม่มีเลยตัวคนเดียวโดดโดด โอ้ยมีคนรู้จัก ด้วยเว้ยก็พ่อภูมิใจนะแต่ไม่เป็นไรก็ด่าก็ด่าไป ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรชีวิตผมก็ยังใช้ตามปกติอยู่ผมก็จำคำของคุณชูวิทย์ไว้ครับว่า ของเก๊แม่งก็คือของเก๊ นะแล้วผมก็จำคำของเพื่อนผมหลุนปีนัง คหบดีของพิษณุบอกว่าทองแท้ไม่กลัวไฟ อ่ะ ก็เยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรหรอกครับแล้วพวกโลกเสมือนจริง มันก็จะด่าจะอะไรก็ก็เรื่องของมันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรามันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย วันๆนี่ทำประโยชน์อะไร ให้สังคมทำประโยชน์อะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างไม่ต้องไปทำอะไรใหญ่โตหรอกครับแค่เห็นเศษ ขยะอยู่ข้างถังขยะไปหยิบ ใส่ถังขยะแล้วก็ถือทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองแล้วนะครับ เอาจริงๆนะขับรถถูกกฎจราจรไม่ผ่าไฟแดงแล้วก็ถือว่าทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรหรอกครับ นะมันอยู่ที่ตัวตนของเราเท่านั้นก็ยังย้ำของความของคุณชูวิทย์อีกว่าของเกแม่งก็เป็นของเกวันอย่างคำนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงคุณศรีสุวรรณจรรยานะ ผมพูดถึงทุกคน ที่อยู่ในโลกโซเชียล ที่แม่งออกมาดังออกมาเป็นยูทูบเบอร์ออกมาเป็นผู้กว้างขวางออกมาเล่าประสบการณ์ตัวเองออกมาเพื่อที่จะเสนอนะ ความยุติธรรมให้กับสังคม ครึ่งหนึ่งของเก๊ครับอีกครึ่งหนึ่งของจริง แล้วใครเป็นของเก๊ ก็ พยายามเปลี่ยน เป็นของจริง นะเพราะของเก๊ของจริง มันอยู่ที่จิตใจ ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ ผมก็ยังดีนะครับที่คุณชูวิทย์ยังมีลมหายใจอยู่และการที่มาโพสต์เล่าเรื่องราวแบบนี้ก็แสดงว่าสติยัง ยังสู้ ยังเครียดแค้น คนที่เคยทำร้ายตัวเองอยู่ นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนมันเบลอ คนมันใกล้ตายจริงๆมันจะไม่สนใจอะไรแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ยังสนใจอยู่ แล้วก็ก็ ขอบคุณ กองปราบแล้วก็ไอ้พวกปอปอทั้งหลายปปทปปอะไรที่ทำให้คุณชูวิทย์ มีความสุข ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับผม มาซื้อหนังสือผมนะครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์เทพ ทั้งหลายไว้ในนี้ ซื้อไปอ่านดูแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมมันมีวิธีขอขมาที่ถูกต้องวิธีบนบานศาลกล่าวที่ให้ได้ผลนะอยู่ในนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม ติดต่อมาได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับ พระนางพญาสยามครับ เป็นพระซึ่งปลุกเสกสามวาระนะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑป สามวัดชื่อดังทั้งนั้นเลย อาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้สร้างร่วมกับผมให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพล ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาถ่ายคลิปด้วย ก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งพรุ่งนี้ผมก็จะไปส่งของ รถที่สั่งมาภายในสัปดาห์ที่แล้วนะครับพรุ่งนี้จะไปส่งให้ครบเลย ทีเดียวครับ ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า อย่าไปรีบร้อนรวย อย่าไปรีบร้อนใหญ่โตเลย คือให้มันไปเป็นตามสเต็ป ถ้าเรารวยแบบไปคดโกงเขารวยแบบไปตบทรัพย์เขารวยแบบไปรังแกเขา วันหนึ่ง กรรมมันจะทำงานครับ เราจะไม่มีความสุขเลยจากเงิน สกปรกโสโครกพวกนี้ เชื่อผมเถอะ คนเราแม่งมีกินอิ่มสามมือมีที่ซุกหัวนอน ร่างกายแข็งแรงแม่งก็สุดยอดความสุขละ ไม่จำเป็น ต้องโด่งดังใหญ่โตมีชื่อเสียงร่ำรวยอะไร ให้มากมาย แต่ถ้าทำโดยสุจริตก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าทำโดย ทุจริตวันหนึ่ง กรรมจะตามทัน นะครับผม ขอให้ท่านมีความสุขนะและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชี ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้